อะไรนะ
นี่ปิ้งย่างอยู่บ้านจ้า เรามีทั้งปิ้งย่างแล้วก็มีทั้งหม้อ ชาบูด้วยจ้า อืม เนื้อเน้นๆเลยจ้า กินด้วยกันนะจ๊ะ กินก่อนนะ บาย อืม สุดยอด ปูอัดจ้า หมูเด้งจ้า
มีอะไรอีกแนะนำอีกไหมคะ
อืมอร่อยโป๊ะก่ายใช่เลยจริงๆไม่โกหกค่ะ อร่อยจริงนะ กินด้วยกันจ้า ตุ้มตุ่ม ตุ้มตุ่ม
มีดนตรีประกอบเลย
ตุ้มตุ่ม
ตุ้มตุ้ม
อะไรคือตุ้มตุ่ม นี่จ้าหมุนทางไหนจ้า ให้แรงขึ้นหน่อย หมูจะได้สุกๆมาก็มีเนี่ยค่ะชานมไข่มุก พอแล้วค่ะ <laughs> คนถ่ายมากินด้วยค่ะ
อืมกำลังสุกฟูฟ้าฟูฟ้าฟูฟ้า
ไฟเริ่มแรงขึ้นค่ะ
ได้ยิน ได้ยินเสียงเลยนะคะ บ๊ายบาย